สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แคมเปญล่าสุดเพื่อการพัฒนานะครับ ทีมของ New Sales และ New Service Channel ของพวกเรานะครับ ก็คือโครงการประกวดแข่งขัน CDS Facebook Live The Ultimate ได้เวลาแล้วครับที่เราจะมุ่งมั่นและก็ลองโฟกัสไปที่กลุ่มทีม Facebook Live ของสาขา ที่ผ่านมาเราได้ทำกิจกรรม โครงการและ session ในการพัฒนา New Sales Channel Team ต่างๆ อาทิเช่น เราเคยทำนะครับโครงการในการพัฒนากลุ่มพนักงานสำหรับการทำ Chatting Service พนักงานที่ต้องคุยและปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าและขายทางแชท เราได้ทำไปแล้ว และก่อนหน้านี้เราได้มีการทำ session ในการพัฒนาทีม Remote Personal Shopper ไปแล้ว และบัดนี้ได้เวลาทีมต่อไปที่ต้องเข้าร่วมแคมเปญนี้ เพื่อการขับเคลื่อนและพัฒนาตัวเองให้กลายเป็น MC ของ Facebook Live สาขาที่มีประสิทธิภาพและคุณภาพ นั่นก็คือโครงการ CDS Facebook Live The Ultimate ในการค้นหาสุดยอด MC นะครับของการขายและการให้บริการผ่าน Facebook Live ของสาขา ซึ่งจะมีผู้แข่งขันนะครับ เข้าร่วมทั้งสิ้นเนี่ยจากทั้งหมด 17 store หรือ 17 สาขานะครับ แต่ละสาขาจะต้องส่งตัวแทนที่ทำหน้าที่เป็น MC ในการขายผ่าน Facebook Live ของสาขาตัวเอง เข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้นะครับ ซึ่งในแคมเปญนี้เราจะมีการแข่งขันทั้งหมด 3 หัวข้อด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูทีละหัวข้อกันนะครับว่าการแข่งขันทั้ง 3 หัวข้อในโครงการ CDS Facebook Live The Ultimate มีหัวข้ออะไรบ้าง เดี๋ยวติดตามชมกันเลยครับ และในโครงการ CDS Facebook Live The Ultimate สำหรับหัวข้อการแข่งขันหัวข้อที่ 1 ก็คือการเฟ้นหาสุดยอด MC Facebook Live Competition ซึ่งนะครับกติกาก็คือทีม Omni Channel Champion ของสาขาเนี่ยต้องทำการคัดเลือกตัวแทน MC Facebook Live สาขาละหนึ่งท่าน เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งเราจะมีทั้งสิ้น 17 ท่านจาก 17 สาขาที่เข้าร่วมหัวข้อการแข่งขันหัวข้อที่ 1 นะครับ และเราจะทำการแข่งขันทั้งสิ้น 5 สัปดาห์ด้วยกัน โดยสัปดาห์แรกจะเป็นการ orientation หรือปฐมนิเทศทั้งหมด 17 ท่านที่เข้าร่วมโครงการการแข่งขันครั้งนี้ และสัปดาห์ที่ 2 3 และ 4 เราจะมีการจัด Master Class นะครับ โดยมี mentor รับเชิญมาทำการพัฒนา สอน train และโค้ชทีม MC ตามหัวข้อ skill ต่างๆ ที่จำเป็นให้กับทั้ง 17 ท่าน ในสัปดาห์ที่ 2 3 และ 4 โดยทำการนะครับ จัด Master Class ผ่าน video conferencing จากนั้นเนี่ยเมื่อทำการจัด Master Class แต่ละสัปดาห์เรียบร้อย เราจะให้สาขาเนี่ยทำการนะครับไปไลฟ์สดขายสินค้าจริง ๆ ที่สาขาเลยตลอดทั้งสัปดาห์ตาม schedule ที่กำหนดนะครับ และเมื่อสิ้นสุดสัปดาห์ เราจะให้คณะกรรมการมาตัดสินวัดคุณภาพและปริมาณของผลงานในแต่ละสัปดาห์ เพื่อทำการนะครับ หาผู้เข้ารอบต่อไปนะฮะซึ่งจะบอกว่านะครับ แต่ละสัปดาห์เนี่ยจะเกิดการ elimination เกิดขึ้น หรือการคัดคนออกเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราต้องการค้นหาเพียงแค่ top 3 winners หรือผู้ชนะ 3 อันดับเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผู้ชนะอันดับที่ 1 จะได้เงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาท และผู้ชนะอันดับที่ 2 จะได้เงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาท และผู้ชนะอันดับที่ 3 จะได้เงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาทนะครับ และเกณฑ์การตัดสินของเรา เราจะวัดเกณฑ์การตัดสินด้วย 2 ด้านด้วยกันก็คือในเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ ในเชิงคุณภาพเป็นเกณฑ์การให้คะแนนทั้งสิ้น 70%โดยกรรมการเนี่ยจะทำการวัดคุณภาพผลงานจากทักษะการขายเทคนิคอันแพรวๆในการขายผ่าน Facebook Live ทั้งสิ้น 70%ส่วนในการตัดสินเชิงปริมาณนะครับ อีก 30%เราจะวัดจากยอดขายที่เกิดขึ้นจากการขายผ่าน Facebook Live จริง ๆ ในสัปดาห์นั้นๆ เป็นทั้งสิ้น 100% 70 ในเชิงคุณภาพ และ 30 ในเชิงปริมาณ และทำการหาผู้เข้ารอบต่อไป อย่าลืมนะครับ แต่ละสัปดาห์จะเกิดการ elimination หรือการคัดคนออก เพื่อค้นหาผู้เข้ารอบทั้งสิ้น 6 ท่านสุดท้ายในรอบ Final Round ของสัปดาห์ที่ 5 และในรอบ Final Round เนี่ยเราจะคัดเหลือเพียงแค่ 3 คนหรือ Top 3 Winners เท่านั้น และนี่ก็คือหัวข้อการแข่งขันที่ 1 ในโครงการ CDS Facebook Live The Ultimate ครับ เดี๋ยวไปติดตามหัวข้อที่ 2 กันเลย และหัวข้อการแข่งขันที่ 2 ของโครงการ CDS Facebook Live The Ultimate ก็คือ CDS Omni Team Competition โดยเราจะเฟ้นหาผู้ชนะ 3 อันดับเช่นกัน โดยผู้ชนะเลิศหรือสาขาที่ชนะเลิศเป็นอันดับที่ 1 จะได้เงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาท และสาขาที่เป็นผู้ชนะเลิศอันดับที่ 2 ของหัวข้อการแข่งขันนี้ จะได้เงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาท และผู้ชนะอันดับที่ 3 ของหัวข้อการแข่งขันนี้ จะได้เงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาท ในส่วนของกฎกติกา เกณฑ์การตัดสินและเรื่องราวของการแข่งขันในหัวข้อนี้คืออะไรไปฟังกันเลยครับ โดยเราจะให้ Omni Channel Champion ของสาขา และทีมโซเชียลมีเดียของสาขาทำการสร้าง Action Plan ขึ้นมา เพื่อนำเสนอ Head Office หรือคณะกรรมการของสำนักงานใหญ่นะครับ โดยใน Action Plan เนี่ยคุณจะต้องระบุนะครับว่าคุณจะมี plan ในการสร้างสรรค์คอนเทนต์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจ หรือกิมมิคเทคนิคอะไรที่น่าสนใจบ้าง เพื่อใช้ในการดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามากดไลค์ Facebook ของคุณ และ add Store Line ของพวกคุณเพิ่มมากขึ้น คุณจะมี Action Plan อะไรบ้าง และทำอะไรในช่วงเวลาใด คุณต้องทำเสนอ Action Plan นี้มาที่สำนักงานใหญ่ เพื่อให้กรรมการของ Head Office อนุมัติ เมื่อคุณได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว คุณก็สามารถไปดำเนินการตาม Action Plan และ Time Frame ที่คุณกำหนดได้เลย โดยเราจะตัดสินจากเกณฑ์ทั้งหมด 3 ด้านด้วยกัน เกณฑ์ข้อที่ 1 นะครับ เป็นสัดส่วนคะแนนถึง 50% ก็คือเราจะวัดจากว่าคุณเนี่ยสามารถดำเนินการทุกอย่างครบถ้วนตาม Action Plan ของคุณเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ เป็นสัดส่วนคะแนน 50% ส่วนข้อที่ 2 นะครับ เราจะวัดจากในเชิงของคุณภาพของคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่คุณสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการ broadcast เผยแพร่ โปรโมทหรือโปรยลงไปในแพลตฟอร์มต่างๆ ของคุณไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Store Line ของคุณเพื่อสร้างความน่าสนใจดึงดูดความสนใจให้ลูกค้า อยากเข้ามากดไลค์กด add และเข้ามา engage บนแพลตฟอร์มเหล่านี้อย่าง Active เราจะดูจากเนื้อหาเหล่านั้นครับ โดยที่มีสัดส่วนคะแนนอยู่ที่ 20% ในส่วนของสัดส่วนคะแนนสุดท้ายหรือหัวข้อสุดท้าย เราจะวัดในเชิงปริมาณ โดยเราจะดูจากจำนวนยอดไลค์ที่ลูกค้าเข้ามากดไลค์เพิ่มขึ้นบน Facebook ของ Store ของคุณ บวกไปกับจำนวนของลูกค้าที่เข้ามากด add Store Line ของคุณเพิ่มขึ้น โดยเราจะเทียบจากช่วง period ก่อนเริ่มโครงการ 15%ของสัดส่วนคะแนนจากจำนวนคนเข้ามากดไลค์บน Facebook ของคุณ และสัดส่วนคะแนนอีก 15%จะมาจากจำนวนของลูกค้าที่เข้ามากด add Store Line ของคุณเพิ่มขึ้นนะครับ นี่คือเกณฑ์ทั้ง 3 ข้อนะครับ และผมขอหมายเหตุไว้ก่อนนะ ในส่วนของการวัดเชิงปริมาณเนี่ยสาขาเนี่ยถ้าคิดจะไปทำการ boost post boost page ซื้อนะครับ ซื้อการ boost post boost page กับทาง Facebook เนี่ยเราจะไม่นับเป็นลูกค้าที่ valid นะครับอันนั้นบอกไว้ก่อนนะฮะ อันนี้หมายเหตุเอาไว้นะครับ และนี่คือหัวข้อการแข่งขันที่ 2 ส่วนหัวข้อการแข่งขันที่ 3 คืออะไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเลย และหัวข้อการแข่งขันที่ 3 ของโครงการ CDS Facebook Live The Ultimate ก็คือหัวข้อการแข่งขัน Creative Thinking Award ครับ จะว่าไปแล้วเนี่ย หัวข้อการแข่งขัน Creative Thinking เนี่ย ก็คล้ายๆกับการแข่งขัน Creative Thinking Award ของแคมเปญ Click and Collect ที่พวกเราทำก่อนหน้านี้และประสบความสำเร็จนั่นเอง แต่คราวนี้เราจะเน้นที่ Creative Thinking บนแพลตฟอร์มใหม่ของเราก็คือบน Facebook สาขาและ Store Line ของสาขานั่นเองนะครับ โดยเรานะครับจะเฟ้นหาผู้ชนะ 3 อันดับเช่นกัน สาขาที่ชนะเลิศเป็นอันดับที่ 1 จะได้เงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาทครับ และสาขาที่ชนะเป็นอันดับที่ 2 ของการแข่งขัน Creative Thinking จะได้เงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาท และสาขาที่ชนะเป็นอันดับที่ 3 จะได้เงินรางวัลมูลค่า 2,000 บาทครับ ส่วนกฎกติกาและเกณฑ์การแข่งขันคืออะไรไปฟังกันเลยนะครับ เราจะให้สาขาที่เข้าการแข่งขันเนี่ยนะครับทำการสร้างสรรค์นะครับ อาจจะเป็นในรูปแบบของภาพถ่ายก็ได้ที่สื่อถึงพลัง ความสนุกสนาน Energy นะครับ หรือทำให้น่าสนใจเพิ่มขึ้น เป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ อาจจะทำเป็นรูปแบบของเป็น troupe เป็น parade เป็นการเต้น หรือเป็นมิวสิกวิดีโอหรือเป็นคลิปหนังสั้นนะครับ ที่อยู่บนพื้นฐานของการใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อที่จะโปรโมทนะครับ Facebook ของสาขาคุณและโปรโมท Store Line ของสาขาคุณนะครับ ให้ดูน่าสนใจมีพลังดูคึกคัก และใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ที่ดูแตกต่างนะครับ และคุณต้องโพสต์ภาพถ่าย และหรือคลิปวิดีโอเหล่านี้นะครับ บน Workplace ในห้อง Service Ceremony ไม่ต่ำกว่า 4 โพสต์ ตั้งแต่เดือนตุลาถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ไม่ต่ำกว่า 4 โพสต์ และติด #FB Award นะครับ ติด #FB Award นะครับ โดยเกณฑ์การตัดสินเราจะวัดที่ 3 ด้านด้วยกัน สัดส่วนคะแนน 50% เราจะวัดจากเรื่องของความน่าสนใจหรือความคิดสร้างสรรค์ที่คุณใช้นะครับในการสร้างนะครับ ภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอเหล่านั้นเพื่อการโปรโมทนะครับ ช่องทางเหล่านี้นะครับ ส่วนเกณฑ์ข้อที่2นะครับ 20% ของสัดส่วนคะแนนเราจะวัดจากนะครับ ความน่าสนใจนะครับ ของกิจกรรมที่ดูน่าดึงดูดให้คนเนี่ยอยากเข้ามากดไลค์กด add และเข้ามานะครับ Active ในแพลตฟอร์มเหล่านี้ และเกณฑ์ข้อที่ 3 เราวัดในเชิงปริมาณนะครับ โดยสัดส่วนคะแนน 15% จะมาจากเรื่องของจำนวนของลูกค้าที่เข้ามากดไลค์ Facebook ของคุณเพิ่มขึ้นนะครับ และหมายเหตุไว้เหมือนกันนะครับ อย่าทำการซื้อโพสต์หรือซื้อการ boost post boost page นะครับ เพราะว่าเราจะไม่นับเป็น valid customer นะครับ จากการ boost เหล่านั้นนะครับ อันนี้หมายเหตุเอาไว้นะครับ ส่วนอีกสัดส่วนคะแนน 15% จะมาจากจำนวนของลูกค้าที่เข้ามากด Add Store Line ของคุณเพิ่มขึ้นนั่นเอง และนี่ก็คือเกณฑ์ทั้งหมด 3 ข้อนะครับของการแข่งขัน ข้อที่ 3 ก็คือ Creative Thinking ครับ และทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าในปีนี้เนี่ยบริษัทของเราเนี่ยทำการปรับตัวนะครับ และเพิ่มช่องทางการขายใหม่ๆ มากมายนะครับ เพื่อให้ Journey ของ Omni Channel เนี่ยเกิดการขายได้ทุกช่องทางอย่างไร้รอยต่อ สร้างความสะดวกและความสบายให้แก่ลูกค้าของเรา และเมื่อเกิดทีมใหม่ ทีมขายทีมใหม่ ที่เราฟอร์มทีมขึ้นมาเพื่อทำการภารกิจนี้นะครับในช่องทางเหล่านี้เนี่ยและแน่นอนเราอยู่เฉยไม่ได้ เราวางเฉยไม่ได้นะครับและทุกท่านได้ทราบชัดเจนอยู่แล้วว่าทางฝ่ายบริหารของเราไม่ว่าจะเป็นทาง CEO ของเราอย่างคุณนิโคโลหรือทางผู้นำของเราทางด้าน Operation อย่างดร.ปิยพงษ์เนี่ยทุกๆท่านเนี่ยได้กล่าวชัดเจนเลยว่าต่อให้บริษัทเราเนี่ยพัฒนาเทคโนโลยีในการขายมากขึ้นแค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายเรื่องของ Human หรือบุคลากรเนี่ยต้องมาก่อนเสมอ ดังนั้นเนี่ยการขับเคลื่อนพัฒนาและยกระดับนะครับศักยภาพและคุณภาพของทีมขาย New Sales Channel ของเราเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลย ตามวิสัยทัศน์ของฝ่ายบริหารของเรา ดังนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับใช้โอกาสนี้ของการเข้าร่วมการแข่งขันในโครงการ CDS Facebook Live The Ultimate เป็นวาระสำคัญ เป็นโอกาสสำคัญให้พวกคุณเนี่ยทำการยกระดับตัวเองขึ้นมา และพัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย enjoy สนุกนะครับ และประสบความสำเร็จจากการเข้าร่วมโครงการนี้ของเรานะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ